เห็นสามเณรน้อย
เพิ่นก็บอกอยู่ว่ามีศูนย์มีศูนย์แต่เพิ่น
ค่ะ
ว่ามีสามเณรน้อยเพิ่น
บ่ศูนย์ใช้ แต่สิแต่สิบหกโอ้
ย่างออกมาเพิ่นบอกว่า
อันเลขสิบหกบ่เลข
หลวงพี่งวดนี้ผมมักเลขเก้ากับเลขหก
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับครับวันนี้เราก็อยู่ที่วัดของพระธุดงค์นะครับแต่ว่าพระธุดงค์ย้ายไปแล้วนะครับย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วนะครับปรากฏว่ามีหลวงพี่ปริศนามาอยู่แทนนะครับ ปรากฏว่ามาอยู่ปุ๊บฝันดีปั๊บนะฮะงวดเก้าหกเมื่อกี้มีภูมิมาบอกจังๆเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะ ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมภูมิเก่าพระธุดงค์นะครับผม ครับโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเข้ามาสอบถามแนวทางของหลวงพี่นะฮะหลวงพี่แนวทางจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับ
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
กราบนมัสการครับ
เจริญพร
งวดที่แล้วอันผมยินข่าวว่าอาจารย์ฝันดี ฝันว่าจังไดค่ะงวดก่อน
งวดที่แล้วอาตมาฝันว่าอาตมานั่งอยู่ในศาลา ในความฝันอาตมา
เพิ่นก็บอกอยู่ว่ามีศูนย์มีศูนย์แต่เพิ่น
เห็นสามเณรน้อย
ค่ะ
ว่ามีสามเณรน้อยเพิ่น
บ่ศูนย์ใช้แต่สิแต่สิบหกโอ้
ย่างออกมาเพิ่นบอกว่า
อันเลขสิบหกบ่เลข
หลวงพี่งวดนี้ผมมักเลขเก้ากับเลขหก
เณรน้อยนะครับ
เณรน้อยบอกว่า เณรน้อยบอกว่าหลวงพี่ครับ งวดนี้เณรมักเลขเก้ากับเลขหกเด้อครับ เณรบอกอาตมา อาตมาก็เลยว่าอิหยังน้อเลขเก้าเลขหก <laughs> งวดที่แล้ว
โอ้โห
เก้าเก้าหกนะศูนย์ศูนย์
ครับ
อาตมาก็เลยเว้าแบบเป็นปริศนาธรรมซื่อซื่อออกไปให้โยมว่าอาตมาฝันจั่งซั้นจั่งซี้
ครับ
อาตมาก็เว้าให้
อืม
ออกไปว่าอาตมาฝันว่ามีเณรมาบอกตัวเลข
ครับ
ตัวเลขซื่อซื่อเลขหกกับเลขเก้านะเป็นเลขตัวเดียวกัน
โอ
สามารถ้เลขเก้ากับกับเลขหกมันคล้ายคลึงกันนะครับ
ครับภูมิภูมินี้ก็เป็นภูมิเก่าที่พระธุดงค์มาอยู่นะครับ ครับภูมิที่เนี่ยดีมากเลยนะครับหลวงพี่
เดี๋ยวอยู่ผม
ครับเนาะหลวงปอนเนาะ
ถ้าเพิ่นมาสิมาบอกเพิ่นใกล้ถือถือสิถือเพิ่นวิทย์หน้าวิทย์
ครับ โอ้ โอ
อื
หลังนั่นแห้ละ
ม
แต่บ่มาก็บ่มาเลย
ครับหลวงพี่ก็ได้มาจำวัดอยู่ที่นี่เนาะปรากฏว่าภูมิเจ้าที่มาบอกเก้าหกจังๆเลยเนาะหลวงพี่เนาะ
แต่บ่ฝันก็บ่ฝันซะเลย ต้องว่าจะเปลี่ยน
เพิ่นมักมาบอกกันพระมาอ้ยู่ใหม่ๆนี่เพิ่นมักมาบอกเนาะปู่เนาะ
โอ อืม
อาตมาก็สำ
ก็ต้องวัดให้
รู้สึกว่าเป็นเหมือนภูมิเพิ่นเย็นชุ่มชื่นดี เย็นแบบว่า เพิ่น ภูมิเพิ่นแรงอยู่
ครับ
แรงหมายถึงว่า เหมือนมีภูมิเพิ่นอยากให้เรา เอาน้ำเขียวน้ำแดงให้จั่งซี้นะครับ
โอ
เพราะว่าเพิ่นก็อยู่โดนแล้ว
้
แต่ว่าอาตมาก็บ่ได้เอาให้จักกินเลยครับ
อืมเพิ่นอยากได้น้ำเขียวน้ำแดง
อาตมา มันอยู่ไกลร้านค้า
อยู่อยู่อยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงพญานาคนั่นเหรอครับ โอ
แม่น
้
ภูมิก็จักสิมาในรูปแบบใดแหน่ ทั้งเป็นงูเหลือมใหญ่ก็มี ทั้งเป็นเณร ทั้งเป็นผู้
อืม
ผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุแบบห่มขาวซี้นะห่มขาวแล้วก็มันรู้สึกไปจั่งซั้นนะโยม
อืม
แบบว่าอาตมา
อืม
มื้อใดที่ว่าอาตมา อั่น นอน อาตมาก็รู้สึกว่าฝันทุกคืนนั่นล่ะแต่ว่าก็มีแม่นแหน่บ่แม่นแหน่
ครับ อืมเป็นเป็นเป็นความ เป็นความนิมิตเป็นนิมิตนะครับเนาะ
ค่ะมันก็ฝันอันงวดนี้ฝันหรอบ่ค่ะอาจารย์
เป็นนิมิตฝัน
มื้อ มื้อคืนอาตมาก็ มื้อคืนก่อน มื้อคืนก่อนอาตมาก็
ขึ้นก่อน
ฝัน แต่ว่าอาตมาก็เว้าแบบปริศนาธรรมเนาะบัดนี้
ครับผม
ฝันแบบว่า อาตมาฝันเมื่อคืน อาตมา ไหว้พระนั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์ประจำวันเกิดของเจ้าของ เสริมดวงแล้วก็นอน ก็ฝันว่า อาตมาได้ไปเก็บเห็ดกับพระภิกษุ
โอ้
อ
เพราะว่าช่วงนั้นืเห็ดมัน
ม
เห็ดออกหลาย อาตมาคิดแต่นำเห็ด อาตมาเลยฝันว่าได้ไปเก็บเห็ด
<laughs> คิดขึ้นเอาเห็น
เก็บเห็ดกับพระภิกษุ
ค่ะคิดแต่น้ำเห็ด
ในความฝันนะครับเนาะ
ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดนำพระภิกษุ บัดทีนี้พระภิกษุก็
ครับ
เอา เก็บใส่กะต่านี่ล่ะ แต่ว่าเราเป็นพระเนาะ ใส่ผ้าเหลืองอยู่ เราเก็บอยู่ในป่า เห็ด เห็ดขม เป็นเห็ดขม เก็บเก็บบัดทีนี้พอได้หลายแล้ว
อืม
ในความฝันก็ จะกลับวัด แต่ว่าอยู่ในป่านั้นมันก็เป็นป่ากว้างเนาะ
ครับ
อาตมาก็ว่าสิกลับจั่งใดน้อวัดนี้ ก็เพิ่นก็เลยพาไป พระภิกษุองค์นั้นน่ะ เพิ่นก็พาไปขึ้นแพ ไปขึ้นเรือแพน่ะครับ
ครับ
เรือแพนะโยม เป็นเรือ เป็นไม้ไผ่สองชั้น มีบันไดขึ้นไป ก็ไปนั่งอยู่เทิงเทิง ในความฝันก็ลอยไปตามน้ำ ปรากฏว่าเป็นแม่น้ำโขง
ครับ
ไป ลอยไปขึ้นฝั่ง ฝั่งแม่น้ำติดกับวัด ก็พอ ไปเรื่อยเรื่อยไปฮอดวัดนั้นก็เพิ่นก็มีบุญพอดี เป็นบุญหยังบ่รู้แต่ว่าเขาเจ้า จัดงาน อาตมาก็ได้แต่ยกมือสาธุนำว่าได้มา เห็นแบบโดยบังเอิญ คล้ายคล้ายว่าใน ในความฝันของอาตมา แพเพิ่นก็ลอยไป บ่มีจุดหมายปลายทางไปเรื่อยเรื่อย ก็เลยไปขึ้นฝั่งฝั่งหนึ่งก็จั่งฮอดฝั่งก็ขึ้นในความฝัน
ครับ
แต่ว่าปริศนานี่มันก็เป็นปริศนาความฝันเนาะแต่ว่าหั้นจะเป็นให้คุณโยมไปแปลเบิ่ง
ครับ แปลเป็นตัวไหนล่ะครับ
เพราะว่าในความฝันเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเป็นตัวใดเนาะ
ครับ
ก็ฝันไปจั่งซี้ล่ะครับ โยม
อืมเอาช่วยกันแปลนะครับปู่ปอน
เก้าหาได้เก็บเห็ด
มีหยังก็เจ็ดเก้านั่นแหละ
เก็บเห็ดได้เก็บเห็ดนะครับเนาะ
อืม เก้าหาแล้ว
เจ็ดเก้านั่นล่ะสองเจ็ดเก้าก็ซื้อเลย
อืม
หึ
สองเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้านะครับ
อืมเลขมากัน
อืม
อืม
ว่าเฮ็ด
เพิ่นเป็นพระนี่เนาะเก็บเห็ดเนาะเก้าห้า
ครับ
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดนั่นแหละ
เจ็ดเก้าสอง เจ็ดห้าก็เป็นได้
โอ้ ครับ
ได้นะ
เจ็ดห้าพระเนาะ
ครับลองตีดูนะครับให้พ่อแม่พี่น้องลองแปลดูตั้งแต่มาอยู่ย้ายมาอยู่ปุ๊บปรากฏว่าฝันดีตลอดนิมิตตลอดนะครับเนาะหลวงพี่เนาะ
อ่า
อืม
ครับ
โยมใช่แล้ว
ครับ
ค่ะตรงกันที่นี่เลขเก้าห้าเนี่ย
อืม ฝันกันตรงกับเก็บเห็ดเลยนะครับ
เพิ่นเป็นพระว่าเก้าห้ากับเจ็ดห้าเทิงเนาะเป็นได้สองอย่าง
ครับ
ว่าเก้าห้ากับเจ็ดห้าเนี่ยพี่น้องเลย
สี่เจ็ดเก้า
อืม
เอา
สี่เจ็ดเก้า
เออสี่เจ็ดเก้าเห็นบ่
มันกระซิบมาแล้วครับสี่เจ็ดเก้าเขียนหน่อยครับ
โอ้ค่ะตัวเพิ่มเพิ่น
อืม
สี่เจ็ดเก้า
คือ
มันมาเฮ็ดมันก็เจ็ดเก้า
อาจารย์เป็นก็
คืออยู่ค่ะเนี่ย
ถ้าก็เจ็ดเก้า
ไม่อยากออกสื่อนะครับผม
อืม
จับคู่ตัวไหนก็ได้นะ เพราะ
จ้ะ
จะพูดตัวไหนก็ได้
ว่าอาตมาไปดูในทำนายฝันเขาบอกอย่างนี้
โอ
อ๋ออยู่ในหนังสือทำนายฝัน
้ ครับผม เนี่ยมันตรงกันหมดเลยครับกับเลขที่
สี่เจ็ดเก้า
ครับ
นี่สี่เจ็ดกระตรงนี่สี่เจ็ดกระตรง
ครับ
สี่เก้ามีบ่ค่ะอยู่สี่เก้าว่ามี
นี่ไง
สี่ห้า
มีเจ็ดเก้าเนาะ
ตัดเอา
นี่นี่มีเจ็ดเก้า
ตัดเอา
ครับเจ็ดเก้า
อืมมีเจ็ดเก้า
เก้า สี่เจ็ดเก้า
อันนี้เป็นแปลจากเลขทำนายฝันสี่เจ็ดเอาเป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมชอบก็ตามบ่มักกะผ่านแนวทางก็มีความเสี่ยงค่ะ
ครับ
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะถ้าว่าเลขหน้าสิมีหาเนาะค่ะเนาะ
ยังไร ยังหลายมือดอกฟันบอก
<laughs> เก็บเห็ดไหม
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาย้ำอีกครับหมู่ปอนครับผม
นี่ว่าฝันอยู่กับสิออกตรงนี้
ปูบ้านนี่ฝันน้ำมูลบ่ค่ะ
ฝันกับไว้มันเกี่ยวกับเลขกับเบอร์มัน
ครับ
อืม
ลมๆแรงๆไป
อยู่นี่เพิ่นก็มาบอกดีเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เที่ยวออกมาบอกเลย
งวดก่อนมากระซิบเหรอครับหรือว่ามาร้องบอกเลยครับเก้าหกเนี่ยครับ
ในในนิมิตครับ
มาบอกในฝัน
มาในนิมิตเลย
ในมาในนิมิตเป็นแบบย่างออกมาแล้วก็ถือป้าย ป้ายส่ำนี้ล่ะโยม
อืม
ป้ายเป็นกระดาษ
อืม
ครับ
แล้วก็มีเลขเก้า
อ่า
ถือมาให้เบิ่ง อ่า งวดนี้อาจจะมีเหมือนเดิมก็ได้เด้อ
อืม
ครับ
ก็สามเณรก็บอก หลวงพี่เณรมักตัวนี้เด้อ ก็ชูให้เบิ่ง
อื
ครับ
อาตมาก็เลยก็ดูดูดูเบิ่งตาม
ม
เพราะว่าอาตมาก็นั่งสมาธิอยู่
ครับ
เหมือนเราปฏิบัติกรรมฐานอยู่แล้วเพิ่นก็เณรน้อยเพิ่นก็มาพอดีในช่วงนั้น
อืม ค่ะเป็นแนวทางค่ะคอยมาย้ำโค้งสุดท้ายค่ะ
อืม ครับเป็นนิมิตนะครับเนาะ
อ๋อมื้อนี้ก็กราบขอบพระคุณทางด้านอาจารย์ในเด้อค่ะสาธุค่ะ
ครับ สาธุครับ
ให้มีความสุขความเจริญเจริญพร
ค่ะให้มีสุขมีมานมีสุขมีลาภค่ะชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านค่ะท่านผู้ชม
ครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ครับเป็นแนวทางของหลวงพี่นะครับที่ได้มาอยู่แทนพระธุดงค์นะครับเนาะปรากฏว่างวดเมื่อกี้มีเณรมาบอกนะครับเก้าหกนะครับงวดนี้ก็ได้มาแล้วนะครับผม นะครับเป็นแนวทางตัวเลขแล้วก็เป็นตัวเลขสูตร นะฮะที่ทางสายบุญได้ส่งมาให้อาจารย์นะครับเนาะก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังนะครับช่องโอปอพารวยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเลยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ